สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนาครับผม หวยลาวพัฒนาวันนี้ วันที่ 2 เดือน 8 ปี 67 นะครับผม สำหรับงวดที่แล้วครับผม หวยนะครับผม ผลที่ออกนะครับ 66436 66436 เนาะ ผมให้ 7 กับ 9 นะครับ ก็ หลุดเหมือนเดิม หลุดเหมือนเดิมครับผม ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับ หวยลาวพัฒนาหลุดต่อเนื่องเลยครับผม ไม่เข้าก็ไม่เข้าต่อเนื่องเลย มาดูของวันนี้กันต่อเลยครับผม สำหรับวันนี้ครับผม วันนี้ผมให้ 4 กับ 3 4 กับ 3 ก็จะมี 47 47 48 49 ครับผม ส่วน 3 ก็จะมี 37 38 แล้วก็ 39 นะครับ ตัวกันนะครับก็จะมี 40 30 41 แล้วก็ 42 41 42 เน้นที่ 4เน้นที่ 4 นะครับ 47 48 49 39 ครับผม 47 48 49 39 นะครับ หวยลาวพัฒนาเลข 2 ตัวนะครับ ก็ จบไปแล้วครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น3ตัวเนาะ3ตัวก็เน้นที่ 4 เลยก็จะมี 478 479 470 489 480 แล้วก็ 490เน้นที่ 4 เลยครับผม วันนี้ 3 4 ขอให้มีมา เจาะไม่เข้ามาตัวเด่นก็ยังดี ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนา ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องทรายคนนี้ด้วยนะครับผม ตัวเลขก็จะมีเข้ามีหลุดครับผม ส่วนมากก็จะหลุดมาหวยลาวนะ หวยลาวกับหวยรัฐบาล ก็ให้ตามฮานอยกันก่อนก็ได้ครับผม ฮานอยช่วงนี้ก็เข้าบ่อยนะ เข้าเกือบทุกวันเลยนะ เข้าวันละ 2-3 นอยนะ หวยฮานอยนะ ถ้าหวยลาวไม่เข้าก็ให้ตามฮานอยก่อนก็ได้ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ